นี้มันช่วยยังไงเห็นบอกว่ากินแล้วคึกมากเหรอ
ก็มันมี L-Carnitine ไงพี่เอ
อ้าวแล้วกินกลางคืนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้
กินได้แค่ตอนเช้าอ้าวแล้วถ้าเราถ่ายระหว่างวันทำไงอะคะ
เลย ไม่เราก็กินตอนประมาณมื้อเย็น เราก็จะถ่ายก่อนนอน
แต่น้องหน่อยบอกว่าคึกด้วยนะเพราะฉะนั้นเรากินตอนเย็นได้ยังไงคะเดี๋ยวตอนเย็นคึกกันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลยสิทำยังไงดีอะ
มันมี L-Carnitine ไง หลับ หลับได้ถ้ากินตอนเย็นหลับได้ค่ะ
กินตอนเย็นหลับได้
หลับได้แต่ถ้าเกิดกินกลางคืนอ่ะไม่ได้เดี๋ยวคึกขนาดพี่เอไม่กินยังคึกเลย
ยังคึกใช่ป้อนหน่อยสิ
จริงๆแล้ว
สีสวยม
ป้อน
จริงๆแล้วเอางี้นะ
าก
ถ้ากินหลังอาหารเที่ยงนะคะ
ค่อยๆค่อยๆกิน
ถ้ากินมื้อเที่ยง ถ้าเกิดว่าใครเข้าบ้านประมาณไม่เกินทุ่มหนึ่ง
อืม อืมอร่อย
อร่อยมาก
อ่ะกินมื้อเที่ยงได้
อืม อืม
อ่าพี่เอถ้าเข้าบ้านไม่เกินทุ่มกินมื้อเที่ยงได้
อืมเนี่ยวันนี้เลยอืม
ใช่ไหมอ่าในวันนี้เลย แต่พี่อ้ำไม่ได้ค่ะมาไวมากต้อง
พี่อ้ำจะต้อง
กินก่อนกลับ
อืม
อืม อร่อยเนื้อเยลลี่นุ่มมาก
เดี๋ยวพี่อ้ำขอกินก่อนกลับนะคะจะขอเทสด้วย
อืมอันนี้ผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
ตัวนี้มีส้มสีเลือด
ค่ะ
แล้วก็มี L-Carnitine นะคะ
อืม
ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการ burn ไขมันโดยตรง
มีบุก